ฮัลโหลค่ะ วันนี้พามาชมเคสแก้จมูกและแก้ปากกระจับบนนะคะ สาเหตุที่ลูกค้าท่านนี้เลือกแก้จมูกและแก้ปากกระจับกับคุณหมอพิกุลนะคะ เพราะลูกค้าติดตามรีวิวคุณหมอมานานมากๆแล้วนะคะ จึงมั่นใจเลยเข้ามาแก้จมูกและแก้ปากที่นี่เลยค่ะ ปัญหาก่อนแก้ของลูกค้าท่านนี้นะคะ จากทรงจมูกเดิมที่เคยเสริมมานะคะ ไม่มีความ slope ค่ะ เลยทำให้หน้าดูแข็งดูไม่ละมุนนะคะ ส่วนปากกระจับที่ลูกค้าเคยทำมานะคะ ด้านในมีผังผืดและเป็นไตแข็งๆค่ะ เลยทำให้ปากดูไม่เป็นทรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังทำเสร็จทันทีกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน หน้าดูหวานขึ้นมากๆเลยนะคะ ทรงจมูกนะคะ คุณหมอเลือกใช้เป็นซิลิโคนพรีเมียมทรงมิมี่นะคะ อันนี้ก็คือจะได้ทรงประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบทรง slope หวานๆนะคะ สามารถเอารูปมาให้คุณหมอดูได้นะ หรือว่าแจ้งคุณหมอได้เลยค่ะว่าต้องการทรงอะไรนะคะ ส่วนปากกระจับนะคะ คุณหมอก็จะออกแบบตามบุคคลเลยนะคะ แต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ทรงที่ได้ก็จะได้คล้ายๆกันประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากแก้จมูกหรือแก้ปากกระจับนะคะ ทักข้อความได้เลยค่ะ เพราะว่าทำกับคุณหมอพิกุลละมุนแน่ค่ะ